สมมุติว่าพี่ป๊อปเจอโจทย์ที่มันดูยากแบบนี้ถ้าเป็นพี่ป๊อปนะพี่ป๊อปจะแปลงก่อนเด็กๆครับหนูต้องมีความรู้ว่าการที่ยกกำลังด้วยหนึ่งส่วนสองเนี่ยมันคือรากที่สองที่เป็นบวกครับมันคือ root a a กำลังหนึ่งส่วนสองคือ root a ครับ นะเพราะฉะนั้นเราไปดูโจทย์ข้อนี้นะพี่ป๊อปลอกโจทย์ก่อนเป็นหนึ่งบวก สองยกกำลังหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสอง สองกำลังหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสอง เสร็จปุ๊บดู พี่ป๊อปแปลงร่างตัวนี้เป็น root เป็น root นะครับ ก็จะเป็น root ของ ตัวนี้ก็ root สองลบหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็ root อีกนี่นะพวกกำลังหนึ่งส่วนสองเนี่ยเราแปลงเป็น root ให้หมดนะครับแปลงเป็น root ให้หมดเลย ตัวข้างในตัวนี้ก็ root สองบวกหนึ่งครับ คราวนี้บังเอิญว่ามันเป็นรากอันดับเดียวกันเด็กๆครับเมื่อกี้ความรู้แรกเนอะกำลังหนึ่งส่วนสองคือ root คือรากที่เป็นบวกต่อไปถ้ามันเป็นรากอันดับเดียวกันเช่นพี่ป๊อปมี root สามคูณ root สองเราสามารถเอาข้างในมาคูณกันได้เลยกลายเป็น root หก ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันเป็นรากอันดับเดียวกันแล้วหาค่าได้เรายุบออกมาอย่างนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นรากอันดับเดียวกัน นี่คือรากที่สองที่เป็นบวกหมดเลยพี่ป๊อปยุบเลยครับเด็กๆก็จะกลายเป็นหนึ่งบวก root ใหญ่ นะ root สองลบหนึ่ง root สองบวกหนึ่ง นะครับ เสร็จปุ๊บเจ้า root สองลบหนึ่ง root สองบวกหนึ่งปุ๊บมันมองเป็นอะไรครับเด็กๆหน้าลบหลังหน้าบวกหลังหน้าลบหลังหน้าบวกหลังสอนไปแล้วนะหน้าลบหลังหน้าบวกหลังก็จะกลายเป็น หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง คราวนี้ root สองกำลังสองได้สองตัวนี้ได้หนึ่งนะครับ ก็เป็น root สองลบหนึ่ง สองลบหนึ่งได้หนึ่ง ก็เป็นหนึ่งบวกหนึ่งตอบสอง โอเคนะครับก็ประมาณนี้ไปฝึกบ่อยๆโจทย์พวกนี้ฝึกเยอะๆเดี๋ยวก็เก่งน้องๆนะฝึกไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆทุกๆวันให้มันซึมเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวเก่งเองครับ